คุณผู้ชมคะ มีข่าวดีมาบอกค่ะสำหรับผู้ที่สนใจเข้าสายงานราชการ ล่าสุดทางสำนักกพค่ะ เปิดรับสมัครกพ 67 ภาคกแล้วนะคะ แต่ครั้งนี้มีความพิเศษคือไม่จำกัดสิทธิ์ผู้ที่สมัครสอบภาคกในรูปแบบอื่นๆค่ะ สามารถสมัครสอบได้ตั้งแต่วันนี้ค่ะ 19 มีนาคมเวลา 8 โมงครึ่ง จนถึงวันที่ 9 เมษายน 2567 ผ่านทางเว็บไซต์ค่ะ และวันที่สอบข้อเขียนค่ะ คือวันที่ 25 สิงหาคม ปี 2567 โดยรับจำนวนอยู่ที่ 380,000 คนค่ะ และสำหรับท่านที่ต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ สามารถดูได้ที่ทางเว็บไซต์ของทางสำนักงานกพเลยค่ะ ส่วนเงื่อนไขในการสมัครสอบค่ะ ทางกพไม่จำกัดสิทธิ์ผู้ที่เคยสมัครสอบมาแล้วค่ะ ซึ่งผู้สมัครสอบค่ะสามารถเลือกสอบได้เพียงแค่1ระดับวุฒิการศึกษาเท่านั้น และหากถ้ามีกรณีที่นั่งสอบเต็มค่ะ หรือว่าครบจำนวนแล้วเนี่ย ผู้สมัครสอบจะต้องย้ายไปที่ศูนย์สอบอื่นค่ะ ซึ่งการสมัครสอบจะเสร็จสิ้นก็ต่อเมื่อทางผู้สมัครสอบค่ะ ได้ชำระเงินค่าธรรมเนียมในการสมัครสอบแล้ว ซึ่งในวันนี้ค่ะก็มีผู้คนจำนวนมากที่รอลงสมัครสอบกพ มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันจนเกิดเป็น #กพ67 ค่ะ จนตอนนี้เนี่ยก็ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของ X เรียบร้อย เพราะอะไรทุกคนรู้ไหมคะ 1 คือเว็บค้างค่ะ 2 คือเว็บปิดปรับปรุงในตอนเช้าในช่วง 8 โมงครึ่งเลย แล้วก็ 3 คือเข้าคิวที่นั่งไม่ได้ค่ะ เลยทำให้ทุกคนเนี่ยก็มานั่งหาคำตอบกันใน X ค่ะ ซึ่งสำหรับใครนะคะที่ยังลงสมัครสอบไม่ได้เนี่ยก็ไม่ต้องเป็นห่วงไปค่ะ เรายังมีทางเว็บไซต์ของสำนักกพอยู่ หรือถ้าอยากจะได้คำปรึกษาจากเพื่อนๆที่ลงสมัครสอบด้วยกันเนี่ยก็สามารถเข้าไปที่ #กพ67 ได้เลยค่ะ มีขึ้นมาเพียบแน่นอน แองจี้ฝากไว้อีกนิดนึงค่ะสำหรับคนที่อยากสอบอย่าลืมนะคะว่าลงสมัครสอบได้ตั้งแต่วันที่ 19 มีนาคม 2567 จนถึงวันที่ 9 เมษายนนี้ค่ะ